ไปคาริออกไป อืมร้องทำไม ไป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  ไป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  ไปเลย เอ๊ะ คาริ ไป ฝนตกวันนี้ฝนตก คาริขึ้นบ้านมาเลยคาริ คาริมาเลย คาริเร็ว คาริเร็ว คาริขึ้นบ้านมาไปไหนล่ะมาเร็วมา เร็วเร็วขึ้นบ้านคาริมาเลย อย่าดื้ออย่าดื้อเร็วเร็ว คาริ ไปไหนล่ะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับคาริคาริ ไม่ยอมจะขึ้นบ้าน ไปขึ้นบ้านไป ไปสายแล้วเร็วๆ คาริ ไปไหนล่ะ คาริไปไหนปะขึ้นบ้านเร็ว คาริ ไปขึ้นบ้านอย่าดื้อไปเลย ขึ้นบ้านไปเลยขึ้นบ้านไปเลยเอออย่าดื้ออย่าดื้อสายแล้ว อยู่บนบ้านนี่แหละ วันนี้มีดื้อนิดหน่อยครับคาริเพื่อจะขึ้นบ้านได้